ย้ำทุกครั้งนะครับ ทุกตัวที่นำมาแชร์เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ชอบตัวไหนค่อยซื้อนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผม คลิปนี้จะมาแชร์หวย หลวงปู่สี่ห้านะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกกันในชื่อพระอาจารย์ต้นนะครับผม ไปเจอมาใหม่นะครับผมงวดที่แล้วเห็นว่าให้สี่ห้าตรงๆเลยนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมหวยพระอาจารย์ต้นหรือหลวงปู่สี่ห้านะครับผมไปเจอมาใหม่นะครับผมของงวดที่แล้วท่านให้สี่ห้าตรงๆนะครับผม งวดนี้เป็น เลขที่ท่าน นั่งทางในได้นะครับไม่ใช่เลขคำนวณและไม่ใช่เลขฝันนะครับผม แต่จะเป็นเลขอะไรก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ไปเจอมาใหม่อีกเหมือนกันนะครับผมอันนี้นะครับ หวยหลวงปู่สี่ห้านะครับผมหรือเรียกอีกชื่อก็คือพระอาจารย์ต้นนะครับผมงวดที่แล้วนะครับท่านให้สี่ห้าตรงๆเลยนะครับผม งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผม เป็นหวยไม่ใช่หวยฝันแล้วก็ไม่ใช่หวยอ่าไม่ใช่หวยคำนวณนะครับผมเป็นหวยเขาเรียกอะไรนั่งทางในนั่งสมาธิได้นะครับผม งวดนี้นะครับพระอาจารย์ต้นหรือหลวงปู่สี่ห้านะครับได้มานะครับก็คือสี่ศูนย์แปดนะครับสี่ศูนย์แปดนะครับผมตัดเล่นนะครับเน้นที่ศูนย์แปดนะครับผมเน้นที่ศูนย์แปดนะครับผมส่วนชุดรองนะครับชุดรองก็นั่งทางในได้เหมือนกันนะครับเป็นสองหกแปดนะครับผมสองหกแปด ตัดเล่นที่หกแปดนะครับผม ส่วนใครที่อยากเล่นเพิ่มนะครับ ชุดแรกนะครับก็ตัดเล่นได้อีกอีกตัวก็คือสี่สิบนะครับแล้วก็สี่แปดนะครับผมส่วนชุดรองนะครับตัดเล่นได้ก็คือสองหกนะครับผมกับสองแปดนะครับอีกตัวนะครับผม ส่วนล่างนะครับส่วนล่างถ้าได้มาเป็น หกห้ากับหกหกนะครับผมหกห้ากับหกหกนะครับ ทวนนะครับหวยหลวงปู่สี่ห้าหรือพระอาจารย์ต้นนะครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผมพระอาจารย์ต้นให้มามี สี่ศูนย์แปดนะครับ เป็นชุดเน้นนะครับผมตัดเล่นเน้นที่ศูนย์แปดนะครับผมส่วนชุดรองมีสองหกแปดนะครับผมตัดเล่นที่หกแปดนะครับส่วนล่างมีสองตัวนะครับก็คือหกห้ากับหกหกนะครับผมหกห้ากับหกหกนะครับก็ครบตามนี้นะครับผม ก็ตามนั้นนะครับตามที่ได้ยินแล้วก็เห็นในรูปไปนะครับผม เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ